สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดี
ช่องทำมาหากินนะคะไมค์ค่ะ
เพื่อนๆครับ โค้ชครับนะครับ วันนี้ช่องทำมาหากินนะครับ ต้องมาขอขอบคุณนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสอง
สองคนติดตามค่ะ
Subscribe อ่านะครับหนึ่งร้อยสองคนนะครับ
<chuckles>
Subscribe ให้นะครับที่เพื่อนติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจนะครับที่นะยังไม่ทอดทิ้งกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งทอดทิ้งไปไหนนะครับ ตอนนี้อ่าเป็นช่วงทดลองช่องอยู่นะครับ เพียงแค่ แปด วัน เก้า วันเก้า
ค่ะ
วันนี้นะครับ หนึ่งร้อยสองคนนะครับ Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้ด้วยนะครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ก็ต่อต่อไปค่ะ เราก็จะ
อาจจะมีคอนเทนต์
จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้ให้ได้ดูกันค่ะตอนนี้ก็ยังคิดอะไรไม่ออก <chuckles>
อ่า นะครับ ตอนนี้ยังติดตามกันไปก่อนเนาะนะครับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจเร็วๆนี้นะครับ อาจจะมี เอ็ม วี นะครับเร็วๆนี้อาจจะมี เอ็ม วี นะครับ ก็นะลองติดตามกันได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
นะครับผมกับน้องมายนะครับ
<chuckles>
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้การติดตามนะครับให้การติดตามเป็นอย่างดีนะครับ
<laughs> ค่ะ
ถึงหนึ่งร้อยสองคนภายในแค่เวลาเพียงแค่
ก็
แปดเก้าวันเอง
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่บ่าวเบียร์แล้วก็ของลุงพลของป้าแตนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ เอาละครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ พูดไม่เก่งนะครับผม
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ อ่านะครับ น้องรักมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ผม สวัสดีครับ วันนี้กำลังโอ้กำลังขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขาตั้งกล้อง
ค่ะ
ขาตั้งกล้อง <laughs>
สวัสดีครับ
ตั้งกล้อง <chuckles> สวัสดีค่ะ
ขาตั้งกล้องแบบอินดี้เลย
ค่ะ
อินดี้อินดี้นะฮะตอนนี้กำลังมาขอบคุณ
ค่ะ
โอ
หนึ่งร้อย
้
หนึ่งร้อยสองคน
สอง Subscribe นะฮะไม่น่าเชื่อแปดเก้าวันเอง
โอ้โห ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหนึ่งร้อยเนาะพี่เนาะนะครับ
ร้อยร้อยร้อย
หนึ่งร้อย
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เมตตาเนาะ
ครับขอบคุณมากใช่ใช่นะครับขอบคุณมากๆเลย
ก็ ยังไงก็ฝากเชียร์ช่องนี้ด้วยนะครับนะช่องทำมาหากิน
อ่า
เป็นช่อง
ไมพจน์อะไร
ไม่พด
อืม เป็นช่องที่ทำมาหากินจริง ๆ นะครับผมนะต้อง
ใช่ครับบ้านๆครับ
เราต้องให้ความสนับสนุนกับคนที่แบบว่าทำมาหากินจริงๆนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ขอบคุณมาก
เราไม่ไปเบียดเบียนใครเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่ก็คือสิ่งที่แบบต้องสนับสนุนนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ทุกคนนะฮะก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆเลยนะครับเบียร์เบียร์ก็การันตีตั้งแต่คลิปแรกๆเลยว่า
ครับขอบคุณครับ
ช่องนี้ต้องติดตามเลยนะครับเชียร์เบียร์ก็เชียร์อยู่นะ
<laughs> เชียร์เชียร์เชียร์
เชียร์นะครับ ก็ อันนี้รถรถใหม่นะ
รถใหม่รถใหม่
<laughs> รถใหม่รถใหม่
ออกมาให้น้อง
รถใหม่พี่เนี่ย
ไอ้น้องน้อง
<chuckles>
โอ้ออกให้น้อง
ออกให้น้องค่ะ
ใช่ส่งส่งกลับกทม
โอ
จะส่ง้ไปกทม <chuckles>
โอ้ รถใหม่เลย
ออกให้เขาใช่เขามาไม่ได้ไงติดโควิดอะไรหลายๆอย่าง
โอ้แต่เราก็ส่งออกที่จะส่งไปที่นู่น
ออกใช่ให้โน่นโน่นโน่น
ออกที่นี่ส่งไปที่นู่น
ส่งกับรถประจำทางเขาใช่
โอ้ มันหมานทำไมไม่ซื้อที่นู่น
มัน
มันเดินเอกสารยาก
ออกเอกสารยาก
อ๋อ
ใช่ออกเอกสาร
ที่นี่มันออกเอกสารง่าย
โอ้นะครับผมก็ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
คร
ช่องนี้นะคัรับ
บขอบคุณขอบคุณบ่าวเบียร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ช่องทำมาหากิน ขอบคุณครับ นะฮะช่วยช่วยกันช่วยกันนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ขายของเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ครับขายของเหมือนเดิมนะครับโอ้แต่
วันนี้จะดูเงียบๆหน่อย <chuckles>
เมื่อวานนี้ขายหมดเลย
หมด
แป๊บเดียวเองนะครับ
อันนี้ก็จะหมดแล้วเบียร์ว่าจะกลับดาวโครงไก่มาอีกอยู่นะพี่
อ๋อโอเคโอ้สุดยอด
เบียร์นี่บ้าระห่ำนะถ้ายิ่งขายดียิ่งเอามาเพิ่มนะ
<laughs> มีแต่เขาหยุดก่อนนะแค่นี้ก่อนพักผ่อน
อืม
เอออันนี้ก็เปลี่ยนไปเลย
เนี่ยก็กลัวแบบไม่พอนะไม่พอลูกค้า เพราะมันหมดเร็วไงจริงๆมัน จริงมันยังทอดอยู่นะเนี่ยอันนี้มันจะหมดแล้วก็เลยต้องไปอาบน้ำมาอีก
หมดไวหมดไวจริงหมดไวนะ เมื่อเช้าไปงานบวชมาด้วย
ไปงานบวชด้วย อ่ะ
เมื่อคืนนี้ตีหนึ่ง
โอ้
หมักไก่นะ
เผื่อกว่าจะนอนก็ตีสองพี่
โอ้โห
ตื่นหกโมงเช้าไปงานบวชเพื่อน
โอ้เวลานี้ถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะสำหรับเรานะฮะแต่เวลาผมเจ็ดชั่วโมงต้องนอนให้อิ่ม
อืมนั่นแหละ เราต้องรีบโกยรีบโกยถ้าเราไม่โกยตอนนี้ก็จะ
ที่เหลือ
เออใช่ใช่ใช่ขอบคุณบาเบียมากนะครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ไม่รู้จะโกยตอนไหน โอเคสู้ๆพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะฝากไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องทำมาหากิน
ช่องทำมาหากินไม่พด
ไมค์พจน์นะครับ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับบ๊ายบายครับ